พี่บ่าว
อันนี้แบบว่าจะกดตังค์
พี่บ่าวป่านนี้ใครจะมาส่งอ่ะป้า
กดตังค์ยูโรสิบกล่องสั่งให้ดี
โอ้ยเชิญเชิญเชิญอุ้มพี่บ่าวไปนอนที่นอนหน่อยคุณป้าป้าเร็วๆยกพี่บ่าวอุ้มไปโชว์ที่นอนหน่อย
ไอ้ไล่คุณร้อนนะ
อะไรไอ้ลาย
ไป
บ่าวนี่
ไอ้ไล่ นอนที่ไล่นี่นี่
ป้าป้าเรียกแต่ไอ้ลายหมามีโมโหแล้วเหลานะ
คือมันโฉบมันโฉบ โอ้พี่บางนี่เอาลูกอม ไม่ต้องไปเล่ว่าใคร
เหนื่อยไม่ใช่ไปเล่ไม่ได้ยักแหละหน้าใครทางนั้นแหละไปหาถ้วยอาหาร <laughs> เห็นไหมเนอะ
หวยจงไอ้ที่นี่ เราเราเรียกว่ามันนี่จงไอ้ที่นี่ไหน
ไม่จอกใครทางนั้นแหละหนังโบอยู่ไหนอ่ะ เห็นไหมเราบอกเลยว่าไม่ตุระใคร มาเติมก่อน ตามใจเสือไรมาทุกคน คนอื่นเอาไม่เอาไม่รู้แต่ลูกนี่เอาแน่นอนค่ะตายแล้วมึงหล่อนกะบ้าแล้ว สาวตั้งใจให้สุดแล้วนี่ เสียงเลยบ่าวนี่นอนยัยว่าช้าแล้วแล้วนี่ <laughs> ขึ้นอืดกระเพอแล้ว <laughs> เหนื่อยจังนะชีวิตวันๆนะเพลียนะ ทำหน้าทำตาให้เขารักเขาหลงกันให้ตายแล้ววันๆไม่อยากต้องทำไรแล้ว มึงเลยนะ <laughs> ใจมึงอืดได้ถึงขนาดนี้ ดูหน้าพี่ดอลล่าสิเวลาเห็นหน้าลูกชาวบ้าน พี่ดอลล่าซ่อมหน้าลูกชาวบ้านจังหูแล้ว <laughs> ใช่ไหม พี่ดอลล่าซ่อมหน้าลูกชาวบ้านจังแล้วไม่รู้อีทำพลือ
จุ่มหน้าพี่บุ๋มบุย
ไม่หรอกพี่ดอลล่ารักพี่ปุกปุยมากพี่ปุกปุยเป็นพี่ชายของพี่ดอลล่า อันนี้หน้าตาเวลาที่ในลูกชาวบ้าน
ไอ้มัน
ตึงนี่ลูกชาวบ้าน ธุระไหมไม่ธุระเรื่องของมึงไม่ชอบก็แล้วแต่ <laughs> ลูกลูกชาวบ้านไม่สนใจใครค่ะอ๋อพี่ดอลล่าไม่ชอบเหรออ๋อแล้วแต่นะ <laughs> เออพี่บาวนี่ก็จะอยู่แบบนี้แหละพี่บาวนี่มีความสุขที่จะอยู่บายกินบายพี่ดอลล่าก็ต้องทำใจนะ <laughs> เห็นดูดอลล่าอย่าง เห็นดูดักร้อยอะพี่เออ ชมหน้าลูกชาวบ้าน <laughs> พี่สีนีนหลับที่ประจำเลยนะบายใจจริงๆเลยพี่สี สบายไหมครับพี่สีครับ
ไม่หายอ่ะ
อ่ะ
ไม่นั่งคอแล้วไม่หาย
พี่ที่รับในดูจัง
เด็กตัวอ่านไม่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปคือไปคือ